เคียงขางมันเบิ่งครับเปรียบเทียบเบิ่ง
โอ้
เปิ
เออ
ดใหญ่กว่าคน เปิดพี่น้อง
มาจากไซเนาะค่ะ
ฝีมือเซียนฝีมือเซียนหยังครับ
ฝีมือเซียน
เซียนเก่งน้องทุ่ม
เซียนเก่งหนองทุ่มนะคะนี่เนี่ยค่ะ
ถึงแหยังเทะแรก
แหเอ็นนี่แหละครับ
แหเอ็นเอ็นหยังแจ็คเส้น
เอ็นควันธรรมดานี่แหละครับ
บ่บ่ขาด
บ่ขาดครับมันปิ้นขึ้นเลย
ปีนบาน
โอ้
บานที่นี่ก็มาถึงจังหวะเส้นเกณฑ์เพันวันแหทีสามเส้น
จังหวะปลาเข่าค่ะ
โอ้ขาด
พันมาสามด่างแล้ว
ขาดมาสามด่าง
ของผมมันลากเลียนเลย
หลากแลเลย โอ้มาเสียเส้นเก่ง แหจากเส้นครับสามเส้นได้หกได้ลังหกโอ้ยขาดสีใดเนาะ
ติดอีกแล้วติดอีกแล้วพี่มาพี่น้องครับติดอีกแล้ว เอาอยู่ปะเอาอยู่ปะไปน้ำแหแล้วครับ ไปน้ำแหแล้ว นี่ครับผู้เสือสีน้ำเงินเนี่ยครับถือปลาลากไปแล้วครับเนี่ย
ปลาลากเข้าไปพุ่นปลาลากเข้าไปแล้วจ้ะทุกคนพุ่นน่ะปลาตัวใหญ่
คนละคนขึ้นคนละคนขึ้นไปแล้วยางเหล่นว่าแม่นเนี่ยน่ะ
เออปลาดึงไปแม่นบ่
ปลาดึงไปแล้วครับเนี่ยเอาไงเฮงเลยไง
ไปใหญ่เจ้าต้องหาผู้ซอยเด้ไปใหญ่
ได้บ่ได้บ่
เจ้าต้องหาผู้ซอย
ได้บ่แล้วว่าหลุดบ่หลุดบ่หลุดบ่หลุด
เอาหยุดยังอยู่
มัน
เพราะว่ามันยังเอาบ่
มัน มันไปอ้อมข้างพวกนี้เสือเขียวแล้วนั่นนั่นนั่นโอ้ยปลาไงดึงไปแล้วครับ เอาหยุดหยุดหยุดเอาซอยกันซอยกันคนมาไว้ก้อนไว้ก้อนไว้ก้อน เอาปลาซอยแล้วก้อนครับเอาปลาซอยแล้วก้อนพุ่นนะบุญนะบุญนะดึงดึงพุ่นโอ้โหพุ่นนะเอาเอาแหมาตุ่มซอยกันกันครับ ยืมแหจะเข้าเนี่ยวันนี้ <laughs> ติดแล้วครับเนี่ยยืมแหจะเข้าเนี่ยครับครับเอาซอยกันครับซอยกันครับ
นั่นน่ะก็ไปปั่นกัน
ถ้ามันเอาผู้เดียวบ่ได้เด้อปลาใหญ่นะครับต้องซอยกันครับ
ป้าดพุ่นน่ะเขาเอาขึ้นเทิงกระโตใหญ่คือกันพุ่นน่ะ
ครับผม
เอ้ยพุ่นน่ะใหญ่ก็คนพุ่นน่ะ
โอ้หางมันบนนั่นเป็นหางมันบนนั่นอ้าดโอ้ใส่กกแต่สลบไปเนี่ยนั่นโอ้ยนะมึงเนี่ยมึงเนี่ย
เอ้ยใหญ่ก็คนพี่น้องหมูเจ้าเบิ่งนะ
ปาดปาดเอามันขึ้นนิ่งดีเลยแหละปลาตัวนี้
มันเมื่อย
เมืองครับเมืองครับตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่เอาบัดตัวนี้เพิ่นเอาขึ้นง่ายแต่บัดบัดตัวนั้นเพิ่นเพิ่นเอาขึ้นอยู่โอ้จากคนเหรอครับมึงน่ะปาดสี่หาคนครับ เยี่ยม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 ยกโป้ให้แล้วครับนะโอ้มึงครับพุ่นนะคนหลายๆพุ่นนะเพิ่นได้ผู้เดียวมึงนะโอ้โอ้
ทางคุณก็หามขึ้นเพราะทางคุณพุ่นอ่ะทางไกลๆพุ่น
เอารุ่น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 มันรุ่นมาน้ำกัน เอา
อันนี้กี่โลเนี่ยห้าโลแล้วเนี่ยโอ้แค่นี้เราห้าโล
ยกขึ้นวะยกขึ้นวะโอ้ยลากไปเลยครับวันนี้ใหญ่แฮง
มันไม่ได้ทับคนนี่หรอกครับ อุ้มไม่ท้ายรวมนะครับ โอ้เพชรฆาตน้ำจืดครับ นี่ครับทีมงานเพิ่นใดครับเพิ่นหมานนะครับ
ใหญ่คักใหญ่แน่ใหญ่บ่เกรงใจไผเลยครับบางนี้ใหญ่ครับเอาครับช็อตปลาใหญ่ครับ
พี่หนูขอถ่ายรูปค่ะพี่หนูขอถ่าย
ปลาใหญ่ครับเจ้าของคนยิ้มตัวเดียวคุ้มเลยครับ ตัวเดียวคุ้มเลยเอาคนในล่างปลาแล้วครับ โอ้ยใหญ่ครับใหญ่เนี่ยพี่น้องว่าหอดสองร้อยโลป่ะครับเนี่ยอือฮึ
บอกบักแยมมาเบิ่งป่าใหญ่แน่
อาบน้ำให้ปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใหญ่หลาย
แหเจ็ดเซนตายยังยังยังไม่ตายเลยเห็นป่าใหญ่บ่
ลุงกลางใช้นี่ตีให้คอยตัวนี้ตีให้คอย
ว่าทุกคนลากเมลี่เมลี่บางคนก็จะมาหาปลา
เจ้าของเพิ่นภูมิใจครับว่าเพิ่นได้
ปลาบึ้งคือปลาสวายบ่โลนะคะ น้องยังไม่ตายนะคะ
เอาอาบน้ำปลาครับผู้ใดบ่เคยเห็นอาบน้ำปลาก็เบิ่งเอาได้อเนี่ย
เจ็ดเซนได้นะคะ กีฬาไทยคลิปก่อน
แปรงฟันนำแปรงฟันพร้อมครับอาบน้ำแปรงฟันครับ
น้ำพี่น้องปลาอาบน้ำ
แม่สามคนยืนนี่นะ
เอาครับ
ยังไม่หนักเท่าตัวนี้เลย
ก็ว่างั้นเลย อันนี้ประมาณกี่